คุณจะหย่ากับฉันจริงๆอะเหรอ
อื้อหือ เรียบร้อย
ขอบคุณค่ะ
นี่ เดี๋ยวไว้ว่างๆเนี่ย ผมจะรีบบินไปหานะครับ
คุณก็พูดแบบนี้ทุกทีอ่ะแต่ก็ต้องเป็นฉันที่ต้องบินกลับมาหาคุณทุกที
มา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 
อืม ข้างสิ
จ้าจ้าจ้า อืม คุณรีบไปเถอะเดี๋ยวตกเครื่อง
ค่ะ
ไปค่ะ เดินให้ เดินทางปลอดภัยนะ
ค่ะ
บ๊ายบายพี่ขับรถดีๆครับ
สวัสดีค่ะ
คุณจรัสศรีภรรยาคุณปองพลใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ นี่ใครคะ
ฟังฉันก่อนนะคะ สามีของคุณกำลังจะหลอกแต่งงานกับพี่สาวฉันค่ะ
นี่ใครโทรมาล้อเล่นบ้าอะไรเนี่ย ฉันไม่ตลกด้วยหรอกนะ
ฉันรับรองว่าเรื่องที่ฉันพูดทั้งหมดเป็นความจริงค่ะแต่ถ้าคุณไม่เชื่อคุณจะมาเจอฉันก็ได้นะคะ ฉันมีหลักฐานยืนยันสิ่งที่ฉันพูดทั้งหมด
ได้ค่ะ ขอบคุณมากนะคะ ที่ทำให้ฉันตาสว่าง เจอกันวันงานแต่งค่ะ
คุณจ๋าครับนี่เราต้องทำถึงขนาดที่จะต้องให้เขาไปงานแต่งงานของคุณใหญ่เลยเหรอครับ มันจะดีเหรอคุณจ๋า
จ๋ารู้ค่ะ ว่าพี่ใหญ่ต้องเสียใจมากรวมถึงคุณพ่อต้องเสียหน้าด้วย แต่จ๋าคิดว่า มันเป็นทางเดียว ที่เราจะตัดไอ้ปองพลให้ออกจากชีวิตของพี่ใหญ่ได้อย่างเด็ดขาด เจ็บแต่จบนะคะพี่หิน แล้วจ๋าก็เชื่อ ว่าพี่ใหญ่ต้องเข้าใจในสิ่งที่จ๋าทำค่ะ
เฮ้ย คุณมาได้ไง คุณกลับนิวยอร์กไปแล้วไม่ใช่เหรอ
ก็ถ้าฉันกลับ ฉันจะได้มาเห็นว่าผัวตัวเองกำลังแต่งงานกับผู้หญิงคนอื่นเหรอ ไอ้ที่คุณพาฉันไปซื้อเพชรพาไปช้อปปิ้งเอาอกเอาใจสารพัดเนี่ย มันก็แค่เป็นการทำดีส่งท้ายหลอกให้ฉันตายใจ กลับไปหาที่เกาะใหม่นี่เอง คุณคะ คุณอย่ามาเอาอีผู้ชายโสมมพันนี้เลยค่ะ เพราะก่อนที่มันจะมาหลอกคุณแต่งงานเนี่ย มันหลอกฟันผู้หญิงมาเท่าไหร่ต่อเท่าไหร่เราก็ไม่รู้ค่ะ ทุกคนคะ ฉันเป็นเมียที่ถูกต้องตามกฎหมายของนายปองพลค่ะ เราสองคนยังไม่ได้หย่ากัน แต่มันกำลังจะหลอกผู้หญิงคนอื่นมาแต่งงานด้วยถ่ายคลิปเอาไว้เลยค่ะ
นี่คุณ พูดว่าอะไรเนี่ย
ทำไม โดนแหกกลางงานเนี่ยสันดานเลยออกไงอิสระละเลว
คุณใหญ่ครับ อย่าไปฟังผู้หญิงคนนี้นะครับ ใจเย็นนะครับผมอธิบายได้ครับ นะครับ คุณใหญ่
ใหญ่ ใหญ่ลูก ใหญ่
คุณใหญ่ครับคุณใหญ่ เฮ้ย
คุณนะเตรียมตัวหย่าได้เลย
BUGABOOINTER